รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการ
English Wisdom.
รับรู้รู้รอบภาษาอังกฤษวันนี้ขอเสนอ episode 14
Past tense.
ประโยคบอกเล่าในรูปอดีต
Hello everyone. My name is Wisdom. Welcome to English Wisdom.
สำหรับวันนี้ Wisdom จะพาเพื่อนๆมาเรียนรู้กับ
The past tense.
หรือที่เรียกว่าประโยคบอกเล่าในรูปอดีต นั่นคือตอนที่เราต้องการเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีต หรือเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วนั่นเองค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอในสองโครงสร้างคือ
Past simple tense.
ประโยคบอกเล่าในรูปอดีตแบบปกติและ
Past continuous tense.
ประโยคบอกเล่าถึงสิ่งที่กำลังทำอยู่ในอดีตค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยสำหรับโครงสร้างประโยคของ
Past simple tense.
คือ ประธาน บวก กริยาช่องสองบวกกรรม
I ate pizza last night. I ate pizza last night.
ฉันกินพิซซ่าเมื่อคืน
จากตัวอย่างจะเห็นว่าโครงสร้างประโยคนั้นชัดเจนมากๆนั่นคือ
I
ทำหน้าที่เป็นประธาน
ate
คือกริยาช่องสองคำว่า
eat
และ
pizza
คือกรรม เนื่องจากถูกประธานกินเข้าไป ส่วนคำว่า
last night.
เป็นส่วนขยาย เพื่อนๆสามารถจะใส่เพิ่มหรือไม่ใส่เพิ่มก็ได้ ผู้ฟังก็ยังเข้าใจอยู่ดี ว่าสิ่งนี้ได้เกิดขึ้นไปแล้วค่ะ ไปดูตัวอย่างถัดไปกันเลยค่ะ
I went to a shopping mall yesterday.
ฉันไปห้างสรรพสินค้าเมื่อวานนี้
Patrick and Joyce were late this morning.
แพทริกและจอยมาสายเมื่อเช้านี้
กริยาช่องสองในประโยคตัวอย่างของพี่จอยส์และเชคเก้นคือ
Went.
ซึ่งเป็นช่องสองของคำว่า
Go.
และ
Were.
เป็นช่องสองของคำว่า
Are.
นอกจากนี้
Past simple tense.
ยังสามารถสร้างเป็นประโยคในรูปปฏิเสธได้อีกด้วย โดยใช้
Verb to be.
หรือ
Verb to do.
ตามด้วย
Not.
ที่แปลว่า ไม่ เพื่อสร้างประโยคโดยมีโครงสร้างดังนี้ค่ะ ประธาน บวก
Was.
หรือ
Were.
บวก
Not.
บวกกรรม และประธานบวก
Did.
บวก
Not.
บวกกรรม
I was not at the hotel 2 days ago.
ฉันไม่ได้อยู่ที่โรงแรมเมื่อ2 วันก่อน
Joyce did not have dinner last night.
จอยไม่ได้กินมื้อเย็นเมื่อคืน
They were not happy.
พวกเขาไม่มีความสุข
I did not go to work.
ฉันไม่ได้ไปทำงาน
He was not sick.
เขาผู้ชายไม่ได้ป่วย
We did not do our homework.
พวกเราไม่ได้ทำการบ้าน
และนั่นเป็นตัวอย่างประโยคที่ใช้
Verb to be.
บวก
Not.
และ
Verb to do.
บวก
Not.
ในประโยค
Past simple tense.
ทั้งนี้
Was not, were not,
และ
did not.
เป็นรูปย่อเพื่อให้ง่ายต่อการพูดหรือเขียนตามนี้ค่ะ
Was not.
รูปย่อคือ
Wasn't, were not.
รูปย่อคือ
Weren't.
และ
Did not.
รูปย่อคือ
Didn't.
เพิ่มเติมจาก
Past simple tense.
คือสามารถสร้างเป็นทั้งประโยคบอกเล่าปกติหรือประโยคปฏิเสธได้นั้นเรายังสามารถสร้างประโยค
Past simple tense.
เป็นประโยคคำถามได้อีกด้วยค่ะซึ่งการสร้างประโยคคำถามนั้นก็ง่ายมากๆเพียงแค่เราใช้
Verb to be.
หรือ
Verb to do.
ขึ้นหน้าประโยคก็สามารถเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นปฏิเสธในรูปอดีตได้ค่ะโดยมีโครงสร้างประโยคคือ
Verb to be.
บวกประธานบวกกรรมบวกเครื่องคำถามหรือ
Question mark. Verb to do.
บวกประธานบวกกรรมบวกเครื่องคำถามหรือ
Question mark.
Were you at home?
คุณอยู่ที่บ้านใช่ไหม
Did you watch a movie?
คุณได้ดูหนังหรือเปล่า
จากประโยคตัวอย่างที่สองในการใช้
Did.
สร้างคำถามเพื่อนๆจะเห็นคำว่า
Go.
ซึ่งเป็นรูปพื้นฐานหรือ
Base form.
เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าในเมื่อเป็นอดีตทำไมจึงไม่เปลี่ยนเป็นช่องที่สองซึ่งก็คือ
Went.
และคำอธิบายคือเมื่อในประโยคมีคำว่า
Did.
ซึ่งแสดงความเป็นอดีตของ
Do.
และ
Does.
คำว่า
Go.
จึงไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเป็นรูปอดีตอีกไปดูตัวอย่างประโยคอื่นๆกันต่อเลยค่ะ
Was he sick?
เขาผู้ชายป่วยใช่ไหม
Did you have breakfast?
คุณได้กินอาหารเช้าหรือเปล่า
Was it your birthday yesterday?
เมื่อวานเป็นวันเกิดคุณใช่ไหม
Did you get my message?
คุณได้รับข้อความของผมหรือเปล่า
สำหรับคำถามที่ถามด้วย
Verb to be.
และ
Verb to do.
เพื่อนๆจะสามารถตอบได้แค่สองอย่างเท่านั้นค่ะนั่นคือ
Yes.
หรือ
No.
เช่น
Was it your birthday yesterday?
คำตอบคือ
Yes, it was.
หรือ
No, it wasn't.
ค่ะ ต่อไปจะเป็น
Past continuous tense.
ซึ่งจะใช้กับสิ่งที่กำลังกระทำอยู่ในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในอดีตค่ะ โดยมีโครงสร้างประโยคดังนี้ ประธานบวกกริยาช่องสองบวกกริยา
Ing.
บวกกรรม
I was eating dinner at 6 o'clock.
ฉันกำลังกินอาหารค่ำอยู่เมื่อตอน6 โมงเย็น
Patrick and Shaken were playing game when I came back.
แพทริกและเชคเก้นกำลังเล่นเกมกันตอนที่ฉันกลับมาถึง
At midnight, we were still watching a movie.
ตอนเที่ยงคืนพวกเรายังกำลังดูหนังอยู่เลย
เราสามารถสร้างประโยค
Past continuous tense.
ในรูปประโยคปฏิเสธได้ด้วยเช่นกัน และโครงสร้างของประโยคปฏิเสธมีดังนี้ค่ะ ประธานบวกกริยาช่องสองบวก
Not.
บวกกริยา
Ing.
บวกกรรม
I wasn't running at the park when you called.
ฉันไม่ได้กำลังวิ่งอยู่ในสวนในตอนที่เธอโทรมา
We weren't cooking while he arrived.
พวกเราไม่ได้กำลังทำอาหารในตอนที่เขามาถึง
Patrick wasn't sleeping when Joyce came in.
พี่แพทริกไม่ได้กำลังหลับอยู่ตอนที่พี่จอยเข้ามา
การเล่าเรื่องที่สมบูรณ์นั้นมักจะใช้
Past continuous tense.
เล่าเหตุการณ์ในอดีตสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน โดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อน และกำลังดำเนินอยู่นั้นจะใช้
Past continuous tense.
และเหตุการณ์ที่แทรกเข้ามาจะใช้
Past simple tense.
และมักจะใช้คำเชื่อม
When,
และ
while.
กับทั้งสองเหตุการณ์เข้าด้วยกันค่ะ นอกจากนี้ประโยค
Past continuous tense.
ยังสามารถนำมาใช้เป็นประโยคคำถามได้ด้วยเหมือนกันค่ะ โดยมีโครงสร้างประโยคดังนี้ กริยาช่องสองบวกประธาน บวกกริยา
Ing.
บวกกรรม บวกเครื่องหมายคำถามหรือ
Question mark.
Were you having lunch when your dad called?
คุณกำลังกินอาหารกลางวันอยู่ตอนที่พ่อของคุณโทรมาใช่ไหม
Was he walking to work while it started to rain?
เขากำลังเดินไปทำงานในตอนที่ฝนเริ่มตกแล้วใช่ไหม
Were they doing their homework when the phone rang?
พวกเขากำลังทำงานอยู่ตอนที่โทรศัพท์ดังใช่ไหม
และนั่นคือ
The past tense.
ซึ่งแบ่งเป็นสองโครงสร้างได้แก่
Past simple tense.
และ
Past continuous tense.
Episode 14 ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ แต่ก่อนจากกัน Wisdom ก็มีคำคมดีๆ มาฝากเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะ
Believe you can and you're halfway there.
จงเชื่อว่าคุณทำได้ และคุณก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วสำหรับวันนี้ Wisdom และรายการ
English Wisdom.
รอบรู้ รู้รอบภาษาอังกฤษต้องลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ
See you, everyone. Bye.